สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะสำหรับเรื่องในวันนี้นะคะเป็นเนื้อหาเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะในบทเรียนบทที่หนึ่งนะคะแนวคิดเชิงคำนวณค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของกรณีศึกษาค่ะซึ่งในกรณีศึกษานี้นะคะจะเป็นการยกตัวอย่างขึ้นมานะคะให้นักเรียนทำการนำความรู้ทั้งหมดที่เราได้เรียนมาทั้งสี่เรื่องที่ผ่านมานะคะมาใช้ในการประยุกต์ใช้กับโจทย์ค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ไปเรียนรู้เนื้อหาของวันนี้กันค่ะก็คือในเรื่องของกรณีศึกษาคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูหนึ่งข้อก่อนนะคะตัวอย่างที่เราจะนำมานะคะก็คือสอนน้องจัดหนังสือโดยโจทย์นะคะกำหนดว่าสมมุติว่านักเรียนนะคะต้องการสอนน้องให้รู้จักวิธีการเรียงหนังสือนะคะโดยจะต้องเรียงตามลำดับความสูงให้เป็นระเบียบ เพื่อให้มีความสวยงามนะคะและง่ายต่อการค้นหาค่ะซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องเขียนว่านักเรียนมีขั้นตอนในการจัดเรียงอย่างไรค่ะสำหรับในกรณีนี้นะคะนักเรียนก็ต้องดูก่อนค่ะว่าปัญหาของโจทย์ข้อนี้นะคะคืออะไรโจทย์ข้อนี้นะคะสิ่งที่เรายังไม่ทราบคำตอบนะคะก็คือวิธีการนะคะในการจัดเรียงหนังสือนะคะตามลำดับความสูงในกรณีนี้นะคะนักเรียนจะต้องนำความรู้ทั้งหมดนะคะที่เราได้เรียนไปสี่เรื่องด้วยกันค่ะมาใช้ในการวิเคราะห์โจทย์ค่ะสำหรับขั้นที่หนึ่งนะคะก็คือเราจะต้องทำการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยก่อนค่ะซึ่งการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนี้นะคะก็คือการแตกปัญหาที่ซับซ้อนนะคะให้เป็นปัญหาย่อยที่มีขนาดเล็กลงค่ะต่อมานะคะการพิจารณารูปแบบค่ะการพิจารณารูปแบบนี้นะคะก็คือกระบวนการในการที่นักเรียนวิเคราะห์นะคะความเหมือนหรือว่าความคล้ายคลึงกันระหว่างปัญหาย่อยที่เราได้แยกออกมาค่ะซึ่งนั่นแปลว่าเราจะต้องทำการแยกปัญหาย่อยออกมาให้ครบถ้วนก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะมีการพิจารณารูปแบบค่ะว่ามีปัญหาใดบ้างที่มีลักษณะคล้ายกันหลังจากที่เราพิจารณารูปแบบแล้วนะคะเราก็จะมาดำเนินการในขั้นที่สามกันค่ะซึ่งก็คือการคิดเชิงนามธรรมสำหรับในกระบวนการของการคิดเชิงนามธรรมนี้นะคะเราก็จะมุ่งเน้นความสำคัญของปัญหาค่ะซึ่งเราจะคัดเลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็นในการแก้ปัญหาเท่านั้นนะคะเมื่อเราวิเคราะห์นะคะและคัดเลือกสิ่งที่จำเป็นในการแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาสู่ในขั้นตอนที่สี่ค่ะการออกแบบอัลกอริทึมซึ่งการออกแบบอัลกอริทึมนี้นะคะก็คือการออกแบบขั้นตอนนะคะในการแก้ปัญหาหรือลำดับขั้นตอนในการทำงานค่ะเมื่อเราทราบขั้นตอนย่อยๆแล้วนะคะเรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งกันค่ะว่าจากโจทย์ที่ได้กำหนดไว้นะคะ เราสามารถแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยอย่างไรได้บ้างค่ะสำหรับปัญหาใหญ่ของเราเลยนะคะ ก็คือการจัดเรียงหนังสือตามลำดับความสูง ให้นักเรียนคิดถึงในลักษณะของความเป็นจริงก่อนนะคะ ว่าเวลาที่นักเรียนจะเรียงหนังสือตามลำดับความสูงเนี่ยปัญหาที่นักเรียนพบนะคะ หรือที่นักเรียนต้องเริ่มต้นในการแก้เนี่ยนักเรียนควรจะแก้ปัญหาอย่างไร หรือพิจารณาสาเหตุของปัญหาอย่างไรได้บ้างค่ะสำหรับแบ่งปัญหาย่อยนะคะ เราสามารถแบ่งได้ในลักษณะนี้ค่ะ ปัญหาที่หนึ่งนะคะ เราต้องดูและว่าตอนนี้นะคะ ในจำนวนหนังสือทั้งหมดเนี่ยเราควรจะจัดหนังสือเล่มใดนะคะ ไว้เป็นเล่มแรก ซึ่งนั่นแปลว่าหนังสือเล่มแรกของเราเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือที่มีขนาดสูงที่สุด ปัญหาต่อมานะคะ เมื่อเราได้หนังสือเล่มแรกแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกลับมาดูในกองหนังสือที่เหลือแล้วนะคะว่าหนังสือเล่มใดนะคะที่ควรเลือกออกมาจากกองหนังสือนะคะ มาวางอยู่ในลำดับที่สอง เมื่อเรามีหนังสือเราได้หนังสือลำดับที่สองแล้วนะคะ ปัญหาต่อมาค่ะ เราก็ต้องกลับมาดูในกองหนังสือที่เหลือเหมือนเดิมค่ะ ว่าหนังสือเล่มใดนะคะ ควรเป็นหนังสือที่นำมาวางอยู่ในลำดับที่สาม ซึ่งปัญหาย่อยเหล่านี้นะคะ นักเรียนก็จะต้องกลับไปพิจารณาด้วยนะคะว่าหนังสือที่เราต้องการจัดเนี่ยมีทั้งหมดกี่เล่มนะคะ ต่อมานะคะ ปัญหาย่อยอาจจะเป็นปัญหาย่อยอื่นๆนะคะ ที่นักเรียนได้พบเจอนะคะ นักเรียนก็สามารถนำมาใส่เป็นปัญหาย่อยไว้ในข้อต่อๆมาเพื่อมาใช้ในการพิจารณาได้ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือขั้นของการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย ปัญหาใหญ่ของเราคือการเรียงหนังสือตามลำดับความสูง ส่วนปัญหาย่อยคือปัญหาที่แตกออกมาจากปัญหาใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูในขั้นต่อมากันนะคะ ก็คือในขั้นที่สองแล้วค่ะ การพิจารณารูปแบบนะคะ ก็คือการพิจารณาความคล้ายคลึงนะคะ ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เรามีการแบ่งปัญหาย่อยออกมานะคะ มีปัญหาย่อยใดบ้างค่ะ ที่มีข้อความซ้ำกันหรือว่าคล้ายคลึงกันค่ะ ปัญหาย่อยที่เราเขียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันดับแรกหนังสือเล่มใดควรจัดไว้เป็นเล่มแรก ต่อมาปัญหาที่สองนะคะ ในกองหนังสือที่เหลือมีหนังสือเล่มใดนะคะ ควรจัดออกมาหรือเลือกออกมานะคะ วางอยู่ในลำดับที่สอง และปัญหาย่อยที่สามนะคะ ในกองหนังสือที่เหลือหนังสือเล่มใดนะคะ ควรเลือกออกมาเป็นหนังสือที่วางอยู่ในลำดับที่สาม นักเรียนเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าข้อความใดบ้างที่ซ้ำกันนะคะ เรามาดูปัญหาย่อยที่หนึ่งก่อนค่ะ ว่าสามารถตอบคำถามได้อย่างไรบ้าง สำหรับหนังสือเล่มแรกนะคะที่ควรนำมาวางนะคะก็ต้องเป็นหนังสือที่มีความสูงที่สุดในกอง ต่อมาปัญหาย่อยที่สองนะคะก็คือเราควรเลือกหนังสือใดมาวางเป็นลำดับที่สองสำหรับคำตอบข้อนี้นะคะก็คือหนังสือเล่มที่มีความสูงที่สุดในกองที่เหลือ ต่อมานะคะปัญหาย่อยที่สามนะคะเราควรเลือกหนังสือเล่มใดนะคะออกมาวางเป็นหนังสือในลำดับที่สาม คำตอบของเรานะคะก็คือหนังสือเล่มที่มีความสูงที่สุดในกองที่เหลือนักเรียนจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาย่อยนะคะหรือว่าคำตอบของปัญหาจะมีคำตอบที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันอยู่นะคะเมื่อเราพิจารณาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนสังเกตขีดสีแดงนะคะที่คุณครูขีดไว้นะคะนั่นคือสิ่งที่เหมือนกันค่ะก็คือเราจะเลือกหนังสือเล่มที่สูงที่สุดนั่นเองค่ะเรายังอยู่ในขั้นของการพิจารณารูปแบบกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสามารถสรุปได้ว่าปัญหาย่อยที่มีลักษณะซ้ำกันนะคะที่เราสามารถนำมาช่วยในการหาคำตอบได้ก็คือในกองหนังสือที่เหลือนะคะของหนังสือเล่มใดนะคะควรเลือกออกมาเป็นหนังสือที่วางอยู่ในลำดับถัดไปให้นักเรียนกลับไปสังเกตนะคะปัญหาย่อยเมื่อสักครู่นะคะในลำดับที่สองลำดับที่สามคุณครูจะเปลี่ยนสีของตัวอักษรนะคะเพื่อให้นักเรียนเห็นนะคะว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงแค่คำนั้นอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีลำดับที่สองลำดับที่สามมีลำดับที่สี่นะคะเราก็เปลี่ยนคำเหล่านั้นนะคะเป็นคำว่าวางอยู่ในลำดับถัดไปเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะก็จะสามารถแก้ปัญหากับสิ่งที่โจทย์ถามได้นะคะก็คือเราจะได้หนังสือเล่มที่มีความสูงที่สุดในกองหนังสือที่เหลืออยู่เพื่อให้สามารถนำไปวางเพื่อจัดเรียงหนังสือได้ค่ะต่อมานะคะเรามาในขั้นตอนที่สามกันค่ะก็คือการคิดเชิงนามธรรมนะคะก็คือกระบวนการที่เราจะคัดเลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่ใช้ในการแก้ปัญหาค่ะสำหรับในขั้นนี้นะคะ รายละเอียดที่จำเป็นในการแก้ปัญหานะคะก็คือความสูงของหนังสือแต่ละเล่มซึ่งความสูงของหนังสือแต่ละเล่มนี้นะคะเราสามารถใช้ตัวเลขนะคะเพื่อแทนลำดับความสูงได้ค่ะในกรณีนี้นะคะรายละเอียดที่ไม่จำเป็นในการแก้ปัญหานะคะก็ยกตัวอย่างเช่นสีของหนังสือหรือว่าความหนาของหนังสือนั่นเองค่ะเพราะสิ่งที่เราจำเป็นนะคะเราต้องการเพียงแค่ความสูงนะคะที่ใช้ให้เรานะคะในการไปเรียงลำดับของหนังสือตามลำดับความสูงค่ะ เรามาสู่ในขั้นตอนที่สี่แล้วนะคะ ในขั้นของการออกแบบอัลกอริทึมกันค่ะ ในขั้นนี้นะคะเราจะใช้ในการออกแบบขั้นตอนในการแก้ปัญหานะคะ หรือว่าลำดับขั้นตอนในการทำงาน คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูในสองลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือในขั้นของรหัสลำลองค่ะ และผังงาน สำหรับในการจัดเรียงหนังสือนะคะ สามารถเขียนเป็นรหัสลำลองได้ดังนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เขียนคำว่าเริ่มต้นนะคะ เมื่อเขียนคำว่าเริ่มต้นเสร็จแล้วนะคะ บรรทัดที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เลือกหนังสือที่มีความสูงมากที่สุดในกอง เพื่อนำไปวางนะคะ พอเราเลือกหนังสือที่มีความสูงมากที่สุดแล้วเนี่ย ขั้นที่สองนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือที่เลือกมาจัดเรียงบนโต๊ะนะคะ และต่อกันทางด้านซ้ายมือ ในกรณีนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่าต่อกันทางด้านขวามือก็ได้นะคะ แล้วแต่รายละเอียดที่นักเรียนเขียนนะคะ ในกรณีนี้นะคะ ที่คุณครูเขียนไว้ว่าต่อกันทางด้านซ้ายมือนะคะ เพื่อให้คนที่ไปเรียงนะคะ สามารถเรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ และมีทิศทางการเรียงที่เหมือนกันค่ะ เมื่อเรานำหนังสือนะคะ ไปเรียงทางด้านซ้ายมือของเราแล้วเนี่ย ข้อที่สามนะคะ เราก็พิจารณานะคะว่ามีหนังสือเหลืออยู่ในกองหรือไม่ เราพิจารณาข้อนี้เพื่ออะไร เพื่อเราจะดูว่าสมมุติว่ามีหนังสือทั้งหมดสามเล่มให้เราเรียงนะคะ ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราเลือกหนังสือไปวางและในขั้นที่สองนะคะ เราก็นำหนังสือที่เราได้ที่มีความสูงมากที่สุดไปวางนะคะ พอขั้นที่สามเราก็จะทำการพิจารณานะคะว่ายังมีหนังสือเหลืออยู่ในกองไหม ถ้ามีนะคะกลับไปทำที่ข้อที่หนึ่งก็คือเราก็จะกลับไปดูหนังสือที่อยู่ในกองที่เรายังไม่ได้เรียงเนี่ยว่าหนังสือเล่มใดนะคะมีความสูงมากที่สุด เราก็จะวนกลับมาในข้อที่สองด้วยนะคะ ก็คือนำมาจัดเรียงบนโต๊ะนะคะ ทางด้านซ้ายมือ ซึ่งซ้ายมือนี้นะคะ ก็จะต่อจากเล่มที่หนึ่งที่เราได้วางไป เราก็จะมีกระบวนการในการวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอมีการวนซ้ำไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถทราบได้ว่าหนังสือหมดหรือยังนะคะ จากการทดสอบเงื่อนไขในข้อที่สาม ซึ่งถ้าไม่มีนะคะ ก็จะจบการทำงานหรือว่าก็จะหยุดในการเรียงหนังสือนั่นเองค่ะ เรามาดูในขั้นตอนของการเขียนผังงานนะคะ เราก็จะเขียนในขั้นตอนของการเริ่มต้นค่ะ ในขั้นตอนของการเลือกหนังสือและนำหนังสือมาจัดเรียงนะคะ เป็นกระบวนการนะคะที่เป็นการปฏิบัติงาน เพราะฉะนั้นข้อความเหล่านี้นะคะ ก็จะอยู่ในสัญลักษณ์ของการปฏิบัติงานหรือว่าสัญลักษณ์ process ค่ะ เมื่อมีการเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการทดสอบเงื่อนไขในสัญลักษณ์ decision ค่ะ ว่ามีหนังสือเหลือในกองหรือไม่ ซึ่งเหมือนกับที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเขียนคำว่าหรือไม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าในสัญลักษณ์นี้นะคะ เป็นเปรียบเสมือนกับเป็นคำถามอยู่แล้ว ซึ่งถ้าหากมีหนังสือในกองเหลือนะคะ เราก็จะกลับไปคัดเลือกหนังสือใหม่ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีหนังสือแล้วนะคะ ลูกศรนะคะก็จะชี้ไปนะคะในขั้นตอนของการจบการทำงานค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของกรณีศึกษานะคะ ในตัวอย่างการสอนน้องจัดหนังสือค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีตัวอย่างให้นักเรียนศึกษานะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของกรณีศึกษาค่ะ เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ